มาแล้ว มาแล้ว หอมแผ่นดินตราสิงโตพระอาทิตย์ สูตรพิเศษแก้ไขดินเสื่อมสภาพ บำรุงราก บำรุงดิน ช่วยให้พืชเติบโตเร็ว แข็งแรง ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เหมาะสำหรับนาข้าว อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพด เผือก ปาล์ม ยางพารา ไม้ดอก ไม้ผลทุกชนิด โปรโมชั่นใหม่สุดพิเศษ ซื้อวันนี้ 1 ตัน แถม 10 กระสอบฟรี โคตรคุ้ม โคตรถูก หอมแผ่นดินตราสิงโตพระอาทิตย์
ผู้ใหญ่สมบูรณ์งามสะอาด อยู่ตำบลมุจลินอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีทำนา130กว่าไร่รอบแรกใช้ผสม 30-00 1กระสอบ สิงโตพระอาทิตย์3กระสอบปนกันลดต้นทุน บางครั้งก็จะอาจจะดีกว่าแล้วแต่อากาศ ก็ได้ไร่ละตันกว่าเพราะข้าวราคาไม่แพงเนี่ยที่เราใช้พระอาทิตย์เนี่ยมันลดต้นทุนมากกว่ากันเยอะเลย แล้วเราก็จะได้ปุ๋ยเนื้อปุ๋ยเยอะ แล้วเราก็มาใส่ได้ในนาเยอะอะแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะปกติถ้าเกิดใส่ ยูเรียใส่ไอ้พวกไหนนะรอบนึงน่าจะตก2-3 แสนนะแต่นี่ใช้ซื้อแค่30,000กว่าบาท
สนใจโทร 081 780 5575 081 780 5575